ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสุขสำราญ ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมิน โครงการสถานศึกษาปลอดยาเสพติดและอบายมุข ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับเงิน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสุขสำราญ ตั้งอยู่เลขที่ สิบเก้าทับหนึ่ง หมู่ สี่ ตำบลคำพวน อำเภอสุขสำราญ จังหวัดระนอง สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดระนอง มีเขตพื้นที่ให้บริการ สอง ตำบล สิบหก หมู่บ้าน บริหารงานโดยนายคณิสรน้อยแผง ครูรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสุขสำราญ มีข้าราชการและบุคลากรทางการศึกษารวมทั้งสิ้น สิบ คน แบ่งการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานเป็น สาม ระดับได้แก่ ระดับประถมศึกษา ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีจำนวนนักศึกษาทั้งสิ้น เก้าร้อยสี่สิบเอ็ด คน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสุขสำราญ ได้ดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน ได้ใช้แนวคิดและหลักการการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ ห้า มาตรการ ซึ่งมีแนวทางในการดำเนินงานดังนี้ มาตรการที่หนึ่ง มาตรการด้านการป้องกัน มีการจัดกิจกรรมห้องเรียนสีขาวทั้งหมด สอง ห้องเรียน และผ่านการประเมินห้องเรียนสีขาวดีเด่นทั้งหมด สอง ห้องเรียน คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย โดยมีการแต่งตั้งคณะกรรมการห้องเรียนสีขาว มีการจัดกิจกรรมห้องเรียนสีขาว และมีการประเมินห้องเรียนสีขาว ซึ่งห้องเรียนสีขาวมีคณะกรรมการสี่ฝ่ายงานดังนี้ หนึ่ง ฝ่ายการเรียน มีหน้าที่ช่วยเหลือให้คำแนะนำด้านการเรียน สอง ฝ่ายการงาน มีหน้าที่ในการดูแลความสะอาดในห้องเรียน ป้องกันอุบัติเหตุในห้องเรียน สาม ฝ่ายสารวัตรนักเรียน หรือกิจการนักเรียน มีหน้าที่สอดส่องดูแลความเรียบร้อยทั้งในและนอกห้องเรียน เช่น ห้องน้ำ มุมอับ และจุดเสี่ยง สี่ ฝ่ายกิจกรรม มีหน้าที่ในการจัดกิจกรรมสร้างสรรค์ เช่น กีฬา ศิลปะ กิจกรรมกลุ่มสนใจของเพื่อนๆ เพื่อใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ไม่มั่วสุมหรือมีพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ สถานศึกษาได้กำหนดขั้นตอนการดำเนินงาน โครงการสถานศึกษาปลอดบุหรี่ไฟฟ้าและแอลกอฮอล์ โดยได้กำหนดโครงการไว้ในแผนปฏิบัติประจำปี มีการบริหารจัดการสถานศึกษาปลอดบุหรี่และแอลกอฮอล์ โดยการจัดสภาพแวดล้อมภายในของสถานศึกษาสกรระดับตำบลทุกแห่ง ให้เป็นแหล่งเรียนรู้และเอื้อต่อการเรียนรู้ สามารถพัฒนาผู้เรียนและสร้างอุปนิสัยที่ไม่ยุ่งเกี่ยวกับสิ่งเสพติด ปลูกฝังความรู้และสร้างความตระหนักในรูปแบบการเรียนรู้ที่สอดแทรกเนื้อหาในกิจกรรมการเรียนรู้ รายวิชาสุขศึกษาพละศึกษา รายวิชาศิลปะ และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน โครงการไวโซน สถานศึกษาสกรปลอดสารเสพติด โครงการเสริมสร้างทักษะทางด้านกีฬาสากลและกีฬาพื้นบ้านต้านภัยยาเสพติด ของนักศึกษาสกรระดับอำเภอสุขสำราญ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การจัดกิจกรรมเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต โครงการเสริมสร้างการเรียนรู้ด้านเพศวิถี และการแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่น โครงการเสริมสร้างความรู้และทักษะชีวิต รู้เท่าทันภัยสังคมและกฎหมายที่ควรรู้ในโลกออนไลน์ โครงการเสริมสร้างความรู้และทักษะการเรียนรู้ด้านเทคโนโลยี สะท้อนสังคมบนโลกออนไลน์ โครงการสกรร่วมใจ ต้านภัยการค้ามนุษย์ และใช้กิจกรรม To be Number One ซึ่งให้ผู้เรียนลงทะเบียนในรายวิชาเลือก ซึ่งมีกิจกรรมที่หลากหลาย เช่น กิจกรรมวันต้านภัยยาเสพติดโลก เดินรณรงค์ต้านภัยยาเสพติด การแข่งขันกีฬาต้านภัยยาเสพติด เป็นต้น สามารถพัฒนาผู้เรียนและสร้างอุปนิสัยไม่ยุ่งเกี่ยวกับสิ่งเสพติด ปลูกฝังให้ความรู้ สร้างความตระหนัก โดยผู้เรียนทุกคนได้รับการช่วยเหลือดูแลแก้ปัญหา โดยพัฒนาแผนแนะแนวสำหรับให้ผู้เรียนมีทักษะ มีหลักคิด หลักปฏิบัติ ดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสุขและปลอดยาเสพติด ซึ่งได้ดำเนินงานครบทั้ง เจ็ด กิจกรรม มาตรการที่สอง มาตรการการค้นหา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสุขสำราญ ได้ดำเนินการจัดทำข้อมูลนักศึกษารายบุคคล ของนักศึกษาทุกคนทุกระดับชั้น ได้แก่ ระดับชั้นประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย ภาคเรียนละหนึ่งครั้ง ประกอบด้วย ข้อมูลเบื้องต้นของนักศึกษา รายละเอียดของนักศึกษา ข้อมูลครอบครัว ข้อมูลสุขภาพ และมีการเยี่ยมบ้านของนักศึกษา ส่งผลให้สามารถคัดกรองนักศึกษาตามตัวชี้วัดได้ ทั้งนี้ได้ติดตามศึกษาสภาพจริงทางบ้านของนักศึกษา ทำให้ครูกศน.ตำบล ได้ทำความรู้จักนักศึกษาได้มากขึ้น ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสุขสำราญ ดำเนินการคัดกรองนักศึกษารายบุคคล โดยการจำแนกเป็นกลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มติด และกลุ่มค้า โดยมีครูกศน.ตำบลเป็นผู้คัดกรอง มีการสุ่มตรวจปัสสาวะนักศึกษาที่มีพฤติกรรมเสี่ยง ภาคเรียนที่หนึ่ง สองพั ห้าร้อยหกสิบเจ็ด สุ่มตรวจปัสสาวะนักศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ทั้งผู้หญิงและผู้ชาย จำนวน หกสิบ คน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย ตรวจปัสสาวะครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน สิบ คน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย โดยขอความร่วมมือจากศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด อำเภอสุขสำราญ และสำนักงานสาธารณสุขอำเภอสุขสำราญ จังหวัดระนอง และรายงานต่อผู้บังคับบัญชาให้ทราบ เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาต่อไป ซึ่งจากผลการคัดกรองนักศึกษารายบุคคล และตรวจปัสสาวะนักศึกษาทั้งหมด หกสิบ คน พบว่านักศึกษาศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสุขสำราญ อยู่ในกลุ่มปลอดยาเสพติด คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย มาตรการที่ สาม มาตรการด้านการรักษา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสุขสำราญ ได้ดำเนินงานตามมาตรการการรักษา โดยมีการกำหนดนโยบาย แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน สร้างเครือข่ายในการบำบัดรักษา และจัดตั้งคลินิกเสมารักษ์ ซึ่งทางสถานศึกษาจัดให้เกิดการจัดระบบการส่งต่อกลุ่มเสพและกลุ่มติด เพื่อเข้าสู่การบำบัดรักษาตามระบบด้วยความสมัครใจ ให้หน่วยงานสังกัดกระทรวงสาธารณสุขหรือหน่วยงานอื่นๆ และส่งกลับสถานศึกษาตามลำดับต่อไป ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสุขสำราญ ดำเนินการจัดโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข เพื่อเป็นการส่งเสริมสนับสนุน กระบวนการเรียนรู้ให้แก่นักศึกษา โดยให้มีคลินิกเสมารักษ์ เพื่อเป็นการป้องกันและช่วยเหลือแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นตามสถานการณ์ โดยเฉพาะนักศึกษากลุ่มเสี่ยง สถานศึกษาจำเป็นต้องเข้าไปดำเนินการช่วยเหลือและแก้ไขพฤติกรรมของนักศึกษา ไม่ให้ยุ่งเกี่ยวกับสารเสพติด และอบายมุขทุกชนิด มาตรการที่ สี่ มาตรการการเฝ้าระวัง สถานศึกษาจัดให้มีตู้แดงเสมารักษ์ออนไลน์ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับนักศึกษาที่มีปัญหา อยากจะปรึกษาโดยมีครูเป็นผู้ดูแลระบบ และมีตู้เสมารักษ์ ภายในสกรระดับอำเภอสุขสำราญ สกรระดับตำบล และศูนย์การเรียนรู้ชุมชน เพื่อใช้ในการรับเรื่องหรือรับข้อมูลปัญหายาเสพติด และอบายมุข การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การดื่มแอลกอฮอล์ สื่ออนาจาร การพนัน และการทะเลาะวิวาท โดยมีการรายงานผลการดำเนินงาน การแก้ปัญหาเรื่องยาเสพติดและอบายมุข ต่อเพื่อหาแนวทางในการช่วยเหลือนักศึกษา มีการจัดตั้งชมรม To be Number One โดยมีการรับสมัครนักศึกษาเพื่อเข้าชมรม To be Number One มีการดำเนินการกิจกรรมที่หลากหลายในชมรม และมีการสรุปรายงานผลการดำเนินกิจกรรม จากการดำเนินกิจกรรมดังกล่าว ส่งผลให้นักศึกษามีความรู้ ความเข้าใจ ในการแก้ปัญหายาเสพติดและอบายมุข รู้จักใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ รู้จักออกกำลังกาย รู้จักปฏิบัติตนที่เหมาะสม และมีคุณธรรม จริยธรรม มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ นักศึกษามีทักษะชีวิต และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ ได้รับคำชมจากผู้ปกครอง จากบุคลากรภายนอก และนักศึกษาได้รับรางวัลการเข้าร่วมกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง มาตรการที่ ห้า มาตรการด้านการบริหารจัดการ สถานศึกษาได้ดำเนินงานการบริหารงานด้านการป้องกันและการแก้ไขปัญหายาเสพติดของสถานศึกษาอย่างเป็นระบบเพื่อให้ปลอดยาเสพติดอย่างเข้มแข็งและยั่งยืน ด้วยการกำหนดนโยบาย ยุทธศาสตร์ และแผนงาน โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสุขสำราญ ได้ทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู ร่วมกับหน่วยงานภาคีเครือข่าย เครือข่ายทุกภาคส่วน เพื่อตกลงร่วมมือการดำเนินงาน การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา ได้แก่ ที่ว่าการอำเภอสุขสำราญ สถานีตำรวจภูธรสุขสำราญ สำนักงานเทศบาลตำบลคำพวน สาธารณสุขอำเภอสุขสำราญ และโรงเรียนบ้านคำพวน ซึ่งให้ความร่วมมือในการทำงานร่วมกัน ป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติดและอบายมุขอย่างต่อเนื่อง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสุขสำราญ ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา ร่วมกับหน่วยงานภาคีเครือข่าย เครือข่ายทุกภาคส่วน เช่น การสนับสนุนวิทยากรจากหน่วยงานสาธารณสุข โรงพยาบาลสุขสำราญ สถานีตำรวจภูธรสุขสำราญ และหน่วยงานต่างๆ มาให้ความรู้แนวทางวิธีการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ให้แก่นักศึกษาสกรระดับอำเภอสุขสำราญ ได้มีความรู้ ความสามารถ ป้องกันตัวเอง ไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดและอบายมุข ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสุขสำราญ ได้มีการกำกับ ติดตาม ประเมินผลการดำเนินงาน โดยมีการแต่งตั้งคณะกรรมการ ทำหน้าที่ นิเทศ กำกับ ติดตาม ประเมินผลการดำเนินงาน และรายงานผลโครงการให้หน่วยงานต้นสังกัดทราบ เพื่อให้การดำเนินงานมีการพัฒนาและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นต่อไป สถานศึกษาได้ดำเนินงานตามมาตรการแนวทางการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเป็นผลดีต่อสถานศึกษา ครูและนักศึกษา ทำให้ได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติจากหน่วยงานต่างๆ ดังนี้
สุขสำราญเข้าใจเข้ แข็งปลอดยาเสพติดและกลับมายืน ชีวิตใหม่ไม่ต้องพึ่งพิง สุขอยู่ตรงนี้ใจเราอบอุ่น การศึกษาเป็นหนทางชัดเจน นำทางเราไปถึงแสงสว่าง ไม่มีอบายมุขเพียงสุขสันต์ฝันแห่งอนาคตเราจะพาไป
สกรระดับอำเภอสุขสำราญ จึงผลึกกำลัง มุ่งมั่นเฝ้าระวัง ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษาและชุมชนให้หมดสิ้นไป นักศึกษาสกรระดับอำเภอสุขสำราญ อนาคตก้าวไกล ใฝ่ศึกษา ไม่พึ่งพายาเสพติด
สุขสำราญเข้าใจเข้มแข็งปลอดยาเสพติดและกลับมายืน ชีวิตใหม่ไม่ต้องพึ่งพิง สุขอยู่ตรงนี้ใจเราอบอุ่น